กลับเข้าสู่รายการเมืองทองทีวี วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเจ้าแมทปิยชาติถามพันธ์นะครับ ที่เขาตัดสินใจกลับมารับใช้สโมสรต้นสังกัดเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยกันไล่ล่าแชมป์และความยิ่งใหญ่กลับมาคืนสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดส่วนปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขากลับมานั้นคืออะไรไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจ้าแมทได้เลยครับ
ต้อนรับกลับสู่บ้านที่อบอุ่นนะฮะปิยชาติ
ครับผม
อ่าฮะ
ยินดีเหมือนกันครับ
ครับใครอยากจะรู้ว่าเขากลับมาเพราะอะไรไปดูสกู๊ปที่เราจะให้ดูเดี๋ยวนี้เลยครับ
ครับผม
ทำไมคุณถึงรักเมืองทองครับ
ผมก็รักในคุณลวีครับ คุณลวีเป็นผู้จัดการทีมที่ดีครับก็เลย กลับมาเมืองทองครับผม
โอ้ อยู่กันยาวอยู่กันยาว อยู่กันยาว
นี่พูดเอาใจคุณลวีหรือเปล่าฮะ
พูดด้วยความจริงใจครับ ไม่ได้พูดเอาใจครับ
เออฮะ
ก็ผมเหตุผลก็ผมก็เป็นเด็กเก่านี่ครับ
เหตุผล อืม
ก็รู้สึกผูกพันกับที่นี่มานาน ก็มาครั้งแรกก็ได้แชมป์เลยก็แบบ
อ่า
มาครั้งที่สองอยู่ครั้ง2 ปีก็ได้แชมป์อีกอะไรเงี้ย
อืม
พอออกไปปุ๊บ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ถ้วยอะไรเลยมาเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกหดหู่ใจเหมือนกันครับ
อืม ครับ
ครับผมก็เลย อยากกลับมาอีกที
ไปอยู่เทโรก็เจอช่วงที่ลำบากในชีวิตของการบาดเจ็บใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นช่วงหนึ่งในการบาดเจ็บที่แสนจะทรมานมากครับ
เออ
8 เดือนเต็มจะเข้า9 เดือนครับ
ถ้าไม่ได้เล่นเลย
แทบไม่ได้เล่นเลยครับไม่ได้แตะต้องบอลไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรเลยครับ
เออ อืม
ครับผม
ส่วนตัวคุยกันนอกรอบก็รู้สึกว่าเกรงใจทางเทโรเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเกรงใจเทโรมากเลยครับที่เขาอยากได้ให้ผมไปเล่นให้แต่ผม
อืม เออ
ทำงานไม่เต็มที่ให้กับเขาครับแต่รู้สึกเกรงใจเขามากเลยก็ขอขอบคุณเทโรมากเลยครับผม
อือฮึแต่พอกลับมาซีซั่นนี้สิ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลงเลยคือน้ำหนักที่หายไป
ครับ ครับ คือ
หายไปกี่โล
ก็ลดประมาณ3-4 โลครับ
เออ
ได้ครับเพราะว่าหายจากการบาดเจ็บมาแล้วก็ผมก็ต้อง รักษาตัวเองให้ดีที่สุดครับ
เออ
ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมถึงต้องลดเพราะโดนแซวเยอะด้วยใช่ไหม
ก็โดนแซวเยอะมากครับ
<laughs> แซวว่าอะไร
<laughs> แต่ว่าเอ้ยอ้วนขึ้นเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เออมันจริงอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ ตอนแรกไม่เชื่อ
แต่เราไม่เชื่อก็ชั่งดูว่าแบบเออกลับมาก็ ลดต้องพยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดครับ
เทคนิคในการลดคืออะไรบ้างครับ
เทคนิคของผมอะครับก็
อืม
กินข้าวให้น้อยลงครับพวกคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง
เออ เออ
แต่จะแบบกินโปรตีนครับเพราะว่านักกีฬาต้องใช้พละกำลังอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ควบคุมอาหารไม่ให้กินเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันครับ
อืม อืม อืม
ครับ
จริงๆนะกีฬาเนี่ยมันเสียเหงื่อไปเยอะมันก็ต้องเติมเข้าไปเยอะอะเราหักห้ามใจยังไงอะ
ก็ต้องหักห้ามใจตัวเองครับ
เออ
ก็มีแบบวิธีที่ต้องแบบ
เออ
ฝืนใจตัวเองว่าเออมันหิวยังไงก็แต่เราก็กินพอประมาณของตัวเองที่
เออ
จะรักษาหุ่นได้ครับ
เออไม่งั้นไม่ลงในโชว์ดิยกเสื้อดูฮะปกติเนี่ยจะเป็นพุง
ใช่ เป็นพุงครับเป็นพุง
<laughs> แต่
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มบางแล้วถ้าเราเห็นจะเห็นเลยว่าลด
บางครับ เริ่มเท่ากับ2 ปีที่แล้วที่เมืองทองครับ
ตอนที่มาจากจุฬาใหม่ๆ
มาจากจุฬาใหม่ๆครับ
ฮะ
ฮะ
มาพูดถึงเบอร์เสื้อ14ฮะ
ครับ
ครั้งเดิมใช้11
ครับ
ก็มัน ปีมันก็เปลี่ยนแปลงนะ14ชอบไหม
ชอบครับชอบครับเพราะว่าผมเริ่มใส่เสื้อแข่งครั้งแรกตอนเด็กๆครับผมใส่เบอร์ 14
เออ เออ เออ
ฮะก็เลยชอบ
เออฮะ
ครับผม
ครับผมมันก็เป็นเบอร์เก่าของเพื่อนด้วยนะรีซอร์
ใช่ครับเป็นเบอร์เก่าของเพื่อนรีซอร์ด้วย
อืม
ครับ
เออก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนคุยก็คุยกับทุกวันครับผม
เออฮะ
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงการแข่งขันในทีมครับแบ็กซ้ายตอนนี้มันมี3คนด้วยกันฮะ
ครับ
หนักใจไหม
ก็ไม่หนักใจครับก็ใครดีใครก็ลงเล่นอ่ะพยายามก็ทุกคนก็พยายามโชว์ฝีมือให้โค้ชให้เห็นเต็มที่ครับ
อืม อืม อืม
แต่ก็สู้ๆกันไปครับเพราะว่าใครดีใครลงแค่นั้นก็โอเค
แล้วซีซั่นมันเยอะด้วยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าบอลระยะมันยาว
มันอาจจะมีเจ็บมีแบนมีอะไรเงี้ย
ฮะ มีเจ็บมีแบนบ้างอะไรเงี้ย
ฮะปกติแล้วปิยชาติจะเป็นคนถูกโฉลกกับโค้ชชาวต่างชาติมากๆโค้ชมักจะชอบแต่ก็ถูกด่าประจำ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ถูกด่าประจำครับผม
แต่ชอบ
แต่ผมก็ชอบก็
เออ
คนเขาด่าเขาคงแบบ รักที่จะสอนเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนถ้าเขาไม่รักก็คงเขาไม่พูดอะไรครับผม
เออเนี่ยดูโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นน่าจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้น
ครับผม
ฮะเป้าหมายปีนี้คือยังไง
เป้าหมายก็เป็นแชมป์ครับ
อืม
ขอแชมป์เท่านั้น เป้าหมาย ไม่ว่าจะ ถ้วยไหนก็ขอให้ได้เป็นแชมป์ สามถ้วยนะครับ
เออ
ขอให้ได้แชมป์ติดมือสักถ้วยสองถ้วยเลย
แล้วตำแหน่งทีมชาติเพิ่งมีชื่อเรียกเข้าไปจะรักษาตำแหน่งนั้นเอาไว้ไหม
ก็ต้องโชว์ผลงานให้สโมสรให้ดีที่สุดครับ
อืม อืม
ก็ทีมชาติก็เรียกเข้าไปก็ ที่แรกก็เหมือนจะได้ลงแต่ช่วง
เออ
ไปที่นู่นก็เปลี่ยนแปลงไปเลย ครับ
สุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์เมืองทองของเราว่าจะเป็นอุลต้าและเอนโซน
ก็ขอบคุณกองเชียร์เอ็นโซนตามเมืองทองครับแล้วก็แฟนบอลทุกๆคนเข้ามาเชียร์ SCG เมืองทองครับ
อืม
ขอให้มากๆครับเหมือนช่วงปีแรกๆนี่ผมเห็นแฟนคลับผมรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับไม่รู้ว่าแฟนบอลมาจากไหน
เออ อืม
เข้ามาเชียร์เมืองทอง ด้วยใจจริงครับผมว่า กองเชียร์เข้ามาเชียร์ด้วยใจจริงอยู่แล้วครับก็ นับถือพวกกองเชียร์มากๆครับแล้วก็ พวกนักบอลก็ให้เกียรติกองเชียร์กองเชียร์ก็ให้เกียรติพวกผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดครับผม
เออ ครับ
ครับ
จริงๆแล้วมีกองเชียร์เราตามไปเชียร์เทโรเยอะแต่ปีนี้เขาบอกว่าเขาจะกลับมาเมืองทองก็เยอะด้วยเช่นกันเพราะว่าปิยชาติโอเค
ครับ ก็มีบ้างนะครับเห็นเขาคุยกันก็มีบ้างที่ตามไปเชียร์ที่เทโร
<laughs> เออ
แต่ก็เขาคงกลับมาที่เชียร์ที่ SCG เมืองทองหมดแล้วครับ
<laughs>
ครับ
ดีฮะจะได้เต็มความจุนะ
ครับผมจะได้เต็มความจุครับขอบคุณมากครับผม
ครับ โอเค